My Sassy Princess ตอน สโนว์ไวท์ สองพันยี่สิบสอง ดูย้อนหลังได้ทาง oneD ที่เดียว
มานี่ สำรองได้หรอ เฮ้ยนี่หยุดนะนี่พวกแกทำอะไรกันอยู่เนี่ยหยุดออกไปออกไป
แกมายุ่งอะไรด้วยอีเด็กใหม่เนี่ยมันแรดมันมายุ่งกับแฟนฉัน
เขาทักฉันมาก่อนเองแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
คิดว่าสวยแล้วจะอ่อยใครก็ได้เหรอ
นี่หยุดนะฉันบอกให้หยุดไง ถ้ายังไม่หยุดนะฉันจะฟ้องครูและจะแจ้งความฐานทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วย ทำไมคิดว่าฉันไม่กล้าใช่ไหม เอาไหมล่ะ
ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับแฟนฉันนะแกโดนหนักกว่านี้แน่
เธอโอเคเปล่า โอ้ย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้วมันไปกันหมดแล้ว โดนนิดเดียวเอง ลุกไหวไหม โอเคนะมาเดี๋ยวเราช่วยนะ ไหวเปล่า ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องแล้ว ขอบคุณที่มาช่วยเรานะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรเลย
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปสโนว์ไม่เคยปล่อยให้บิวตี้อยู่คนเดียวอีกเลยค่ะ ทั้งตอนเรียน ตอนพัก หรือตอนที่มีใครมาจีบสโนว์ก็จะคอยเป็นคนปกป้องบิวตี้มาตลอด
<laughs> จนบางทีนะคะเพื่อนๆก็ชอบแซวเราว่าเป็น Beauty and the Beast
<laughs>
งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่านะคะกับแต่งไปไลฟ์ไปกับ Beauty
and the Bitch ค่ะ บ๊ายบาย
สโนว์ ถ่ายรูปกัน
เฮ้ยไม่เอาบิวตี้อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะแค่ถ่ายรูปคู่เองรูปหนึ่งนะ
ไม่เอา
แค่ถ่ายด้วยกันเอง
ไม่เอาบิวตี้ไม่เอา เล่นอะไรเนี่ย
สโนว์ ทำไมแกไม่ออกกล้องบ้างอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ หน้ากล้องเป็นพื้นที่คนสวยอ่ะ
โอ้ย
แกก็สวย
จริงๆนะแกทั้งพูดเก่งตลกแล้วก็ยังฉลาดอีกด้วยอ่ะ ฉันว่านะคลิปหน้านะแกก็มานั่งคู่แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้แล้ว นะ
มีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยนะอยากเห็นหน้าแก
ไม่เอาอ่ะจริงๆแล้วฉันอยู่หลังกล้องอย่างเงี้ยสบายใจกว่าตั้งเยอะนะอืม ฮัลโหลขวัญว่าไง เฮ้ยตายแล้วจริงด้วย เออเออโอเคเนี่ยเก็บของเสร็จพอดีเลย โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป
ไปไหนอะแล้วที่แกบอกว่าจะช่วยฉันตัดคลิปอะ
เอ้ยเดี๋ยวกลับมาตัดขอไปติ่งผู้ชายแป๊บนึงไปไอ้หมาเร็ว
อ้าว รักปักใจสุดๆ
อ๋อสโนว์อย่าเพิ่งหลับสิ ตัดคลิปให้เสร็จก่อนนะ
อืม โทษทีอ่ะ ฉันกินยาคลายกล้ามเนื้อไปอ่ะมันก็เลยง่วงง่วงมึนๆนิดหน่อยอ่ะ
อย่าเพิ่งนอนนะ อุ้ย รูปคู่แกคนละเป็นหมื่นเลยอะ มีคนอยากเห็นหน้าแกเยอะจริงๆนะ แกไม่อยากเปิดหน้าบ้างหรอสโนว์สโนว์สโนว์ ไม่เสร็จจริงๆด้วย สวัสดีค่ะบิวตี้เองนะคะวันนี้บิวตี้มีเรื่องมาสารภาพค่ะทุกคน คลิปที่สัญญาไว้ว่าจะลงคืนนี้ต้องเลื่อนไปก่อนนะคะเพราะว่าสโนว์หลักปุ๋ยไปแล้วค่ะเอางี้ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวบิวตี้อ่ะจะทำตามคอมเมนต์ทุกอย่างเลยดีไหมคะ อยากเห็นหน้าพี่สโนว์ คนอยากเห็นหน้าพี่สโนว์เยอะเลยนะคะ
เฮ้ย ฮัลโหลหมา มีเรื่องแล้วแกต้องรีบไปหาสโนว์เดี๋ยวนี้เลย
ทำงานจ้าอย่าอู้จ้า
ไป
สโนว์
เจ๊ เกียดท
สโนว์สโนว์อยู่ไหนครับ
ยังไม่ตื่นเลยจ้าเมื่อคืนออกไปทำงานดึกกลับมาเกือบเช้า
พี่สาว
เราเอามือถือสโนว์มาครับ
ทำไมอ่ะน้องหมา
แต่งหน้าให้คนอื่นสวยได้ อุ้ยแต่สภาพตัวเองอะอย่างเน่า
ำให้สโนว์มันเห็นไม่ได้นะแล้วต้องไปแย่งมือถือน้องมา
สโนว์ สโนว์ ทุกคนช่วยกันหามือถือ แยกไปค่ะไปค่ะ
มือถือ
ข้างเตียงเลยข้างเตียง
ตรงเตียงเลยบอก
มันจะไว้ตรงไหนวะ
หาทุกซอกเก็บเอาไว้
ลิ้นชักข้างบน
ไม่เห็นมีเลย ไม่มี
อันนี้หรือเปล่า พี่สาว
มือถือ
นี่ไงมือ
หาอะไรกันอะ
ว้ายเจอแล้ว
นี่ไง
นี่เหรอคือสโนไวท์ทำไมตัวดำจังเลย ไหนชอบบอกว่าตัวเองสวยกว่าบิวตี้ไง โอ้โหสภาพ ตัวใหญ่มาก ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเป็นกระเทย ใครช่วยดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องเขานิดนึงก็ดีนะคะสงสาร ไม่อยากออกกล้องเพราะไม่สวยนี่เอง
สโนว์ คอมเมนต์ดีๆมีเยอะมากเลยนะกำลังใจเพียบเลย เนาะ
ใช่
ดูดูดู
ไม่เป็นไรเลย หนูโอเค ไม่เป็นไร
นี่สโนว์ แกโอเคจริงปะเนี่ย
โอเคดิ ก็ ทั้งหมดที่เขาพูดมามันก็ เป็นเรื่องจริงหมดไม่ใช่หรอ หนูทั้งไม่สวย ตัวดำ ตัวใหญ่ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ไม่จริง น้องสาวของพี่นี่คือสวยมาก
ใช่
สวยมากๆเอางี้
จริง
<coughs> ไทนี่เดี๋ยวจัดการแคปชื่อไอ้คนด่าให้หมด
ได้
อีพวกที่ชอบด่าคนในโซเชียลเนี่ยแม่จะฟ้องให้หมด
ฟ้องให้หมด
ไม่น่ารักเลย
จะจัดการให้เองไม่ต้องห่วงนะ
ผมว่าต้องจัดการคนที่ปล่อยภาพมากกว่านะครับ บิวตี้นี่มันโคตรแย่เลย รู้ว่าแกไม่ชอบจะแกล้งแกอีก
อืม
ดูละคร My Sassy Princess เจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง ตอน สโนว์ไวท์ ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ ซิทคอม จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือว่าเช้งนะครับ ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลย